ไม่ใช่อย่าทำตัวเหมือนพวกสตง นะสตงมันทำจนประเทศชิบหาย นะ ความเป็นคนมันต้องมี ถ้าไม่มีอย่าเป็นคน
เชิญออกข้างนอกก่อนนะครับ รบกวนด้วย รบกวนนะครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
นะครับ ผมมีสิทธิ์ครับ ผมเสียภาษีมาตลอด เจ็ดสิบสองปี ทำไมจะให้ผมเป็นแบบนี้ คุณมีสิทธิ์อะไรคุณกินเงินเดือนภาษีผม คุณอยากมี ความเป็นคนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้ปล่อยให้คุณลุงพูดให้จบแล้วเดี๋ยวค่อยรอฟังกิจพูดทีเดียวนะคะ
นะ ผมมาให้เกียรติคุณแต่คุณไม่ให้เกียรติผม คุณจะมาบอกว่าคุณมีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของความเป็นคนคือต้องมีความซื่อสัตย์ เทพเจ้ากวนอู นะ ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์อย่าทำงาน อย่าทำงานอย่าเป็นข้าราชการที่รับใช้ รับใช้ใคร ต้องรับใช้ประชาชน นะ ผมนะ อดทนมานานแล้ว คนทุกคนเนี่ย ต้องรักความซื่อสัตย์ถ้ามีความซื่อสัตย์ประเทศเจริญแน่นอน ผมเคยไปเมืองจีนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
นอกประเด็น
จีนล้าหลังกว่าเรา
นอกประเด็นแล้ว
ทำไมทุกวันนี้เขาดีกับเรา
โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุงนอกประเด็นแล้วนะคะ
ครับผม
มีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหมคะ มีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหมคะ เดี๋ยวจะได้พูดทีเดียวแล้วกิจจะได้ตอบทีเดียวค่ะ จะได้ไม่ต้องแทรกระหว่างที่กิจอภิปรายนะคะ
เดี๋ยวมันต้องมีแทรกแน่นอน